ล้อมวงมันส์ Fun Network กับปรากฏการณ์คอนเสิร์ตสุดพิเศษครั้งสำคัญ CARABAO EXCLUSIVE ร่วมพลคนคาราบาว สุดพิเศษกับศิลปินรับเชิญในคอนเสิร์ต ตั๊กศิริพรอยู่ยอด อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี อาจารย์อีสุวรรณมโนสรร่วมเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตประวัติศาสตร์ครั้งนี้ได้ในวันอาทิตย์ที่ 11 กันยายน 2565 ณ โรงละครอักษรา เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป บัตรราคา 3,500 บาท 2,500 บาท 1,500 บาท ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา สอบถามเพิ่มเติมโทร 02 262 3456